กลับมาแล้วครับสำหรับ Podcast EP 6 นะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่อง New Year New Me กันเนี่ยนะฮะ <laughs> จะมาพูดถึงลักษณะแบบประชดประชันด่าๆเตือนสติหน่อยนะครับ ว่ามันจะมีคนบางประเภทอะที่ชอบพูดว่า เฮ้ย ปีใหม่แล้ว New Year New Me เรามาตั้งเป้าหมายกันเถอะ เราจะต้องสุขภาพดี หุ่นดี มีซิกแพคหุ่น firm หรือว่ารวยขึ้นมีการงานที่ดีมีเป้าหมาย อยากจะแบบโอ้โหหลายอย่างเลยตั้งเป้าหมายเยอะอะไรเงี้ย <laughs> กูถามจริงๆอะมึงไม่เบื่อตัวเองกันบ้างไงวะที่แบบว่าจะต้องรอปีใหม่แล้วก็ตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำแล้วมึงก็ทำได้อยู่แค่ประมาณสักเดือน2เดือน3เดือนแล้วมึงก็ล้มเลิกไปแล้วมึงก็วนลูปนรกของมึงเพื่อที่จะต้องรอปีใหม่เพื่อตั้งเป้าหมายใหม่มึงไม่เบื่อตัวเองกันบ้างไงวะเอาจริงๆนะ จริงๆแล้วอ่ะคลิปเนี่ยมันลงปีใหม่ถูกป่ะแต่ว่า เราจะทำสักอย่างหนึ่งอ่ะ mindset อ่ะคือเราไม่ต้องรอปีใหม่เพื่อตั้งเป้าหมายนะเว้ยเราไม่ต้องรอจังหวะที่เหมาะเหม็งเราไม่ต้องรอจังหวะรอเวลา timing ที่ดีเพราะมันไม่มีมึงคือมึงคิดปุ๊บแล้วมึงทำเลย แบบว่าสมมติมึงอาจจะคิดได้ตอนกลางวันมึงก็ทำตั้งวันนั้นเลยเขียนออกมาดิหรือว่า มึงคิดได้ตอนคืนอ่ะพรุ่งนี้มึงก็ทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นว่าต้องรอ timing ที่ดีนะครับผมในชีวิตผมอะแม่งมีคนที่รู้จักอะ ตั้งเป้าหมายแบบเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวจะฟิตหุ่นนะเดี๋ยวจะทำมันสักอย่างนึงจะทำ YouTube ทำ TikTok ทำเพลงฟิตหุ่นให้ดีอยากหน้าตาดีขึ้นหรือว่าอยากรวยขึ้นแม่งตั้งเป้าหมายมา3ปี4ปี เป็นปีแล้วแม่งก็ยังอยู่เหมือนเดิมผมเห็นนะคนลักษณะแบบเนี้ยคือพูดแล้วเนี่ย ทำได้อยู่ประมาณเต็มที่ที่ผมเห็นนะ3เดือนแม่งหยุดเพราะว่าแม่งยอมแพ้กับมันแบบว่ามันไม่เห็นผลลัพธ์ ซึ่งผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะต้องมานั่งปลอบใจนะว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไปว่าเขาหรอกหรือว่าอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะชีวิตอะผมก็ไม่ได้ยุ่งกับใครอยู่แล้วนะแต่ว่าพอเห็นแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นพื้นที่ผมนะพอเห็นแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ย แทนที่มึงทำมาขนาดนี้แล้วแทนที่มึงทำไปแล้วอ่ะแล้วมึงก็ พยายามขึ้นมาอีกทำให้มันดีขึ้นไปอีกอ่ะเพื่อแบบที่จะต่อสู้กับความรู้สึกผิดหรือว่ารู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่มึงทำเนี่ยมึงทำขึ้นไปอีกเนี่ยให้มันเก่งขึ้นให้มันดีขึ้นเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นไปเองอ่ะแต่มึงเลือกที่จะล้มเลิกอ่ะแล้วมึงก็กลับไปตั้งเป้าหมายใหม่พอมึงไปทำอย่างอื่นแล้วมึงก็ยอมแพ้แล้วมึงก็กลับมาทำมันนี้แล้วก็วนลูปอยู่อย่างเงี้ยก็คือแม่งไม่มีอะไรสำเร็จสักอย่างมึงไม่เบื่อตัวเองกันบ้างไงวะตรงเนี้ยมึงรู้สึกว่า เคยรู้สึกไหมว่า มึงเป็นคนที่ยอมแพ้ง่ายไม่จริงจังอะไรสักอย่างหนึ่งถ้ามึงจริงจังจริงอ่ะมึงจะทำให้มันสำเร็จได้เว้ยบางทีอ่ะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะต้องสำเร็จทุกอย่างถูกป่ะแต่เราเกิดมาเพื่อที่จะต้องพยายามให้สุดสักอย่างหนึ่งถูกป่ะแต่เท่าที่เห็นน่ะคนประเภทเนี้ยแม่งทำอะไรไม่สุดสักอย่างเลยนะครับ ไม่สุดสักอย่างก็คือถ้าทำด้วยตัวเองอ่ะไม่สุดสักอย่างแต่ถ้าแบบว่าทำโดยที่แบบมีคนรอบข้าง คอยสนับสนุนมีคนอยู่ในระบบที่ดีอะไรเงี้ยอ่ะถ้ามันสำเร็จได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าทำด้วยตัวเองอ่ะผมไม่เคยเห็นคนแบบเนี้ย สำเร็จอะไรสักอย่างเลยผมเห็นแม่งตั้งเป้าหมายมาหลายปีแล้วอยากจะหุ่นดี ปีที่แล้วอยากจะหุ่นดีปีนี้แม่งก็หุ่นเท่าเดิมเผลอๆแย่กว่าเดิมด้วยอยากจะเป็นอะไรอะนักดนตรี ก็เห็นแม่งไม่เห็นจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ อยากจะรวยขึ้นก็ไม่เห็นจะ มีความคิดที่อยากจะพัฒนา skill ตัวเองให้เพื่อไปหางานที่ดีขึ้นอยากจะทำคอนเทนต์ก็ไม่เห็นแม่งจะทำ เยอะขึ้นไม่เห็นแม่งจะทำแบบสุดอะทำอยู่แป๊บเดียวแล้วก็เลิกอย่างเงี้ย น่าเบื่อนะเว้ยเบื่อตัวเองเถอะนะ คนผมเป็น คือผมก็ไม่ได้อะไรมันคือคนเหล่านั้นมันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับผมหรอกแต่ผมรู้สึกว่า มัน น่าเห็นใจแต่ว่าผมไม่อยากปลอบใจ ไม่อยากปลอบใจไม่อยากไปนั่งแบบว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ปีหน้าเอาใหม่ไม่เป็นไรเราเข้าใจนะว่ามันเป็นอย่างนี้คือการปลอบใจผมไม่เห็นด้วยกับการปลอบใจนะว่ามันจะช่วยได้เราต้องมาคุยกันจริงๆว่าสิ่งจริงๆแล้วอ่ะมึงยอมแพ้ เพราะส่วนมากคนที่ยอมแพ้ คือคนที่ทำไปแล้วทำน้อยหวังมากผมมีเพื่อนเยอะแบบนี้เยอะมากนะครับ ทำน้อยหวังมากก็คือเขาทำในระยะสั้น แล้วเขาคิดว่าในระยะสั้นเนี้ยเขาลงแรงไปเยอะมากเขาคิดไปเองนะซึ่งความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นในความเป็นจริงอ่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาลงแรงระยะสั้น1เดือน2เดือนเขาลงแรงไปเยอะมากและเขาเห็นผลลัพธ์ที่มันน้อยมากอาจจะ ถ้าสมมติทำคอนเทนต์เนี้ยยอดวิวน้อยหรือว่าฝึก skill ฝึกได้ไปไม่ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าผลลัพธ์มันน้อยมาก แล้วเขาก็ยอมแพ้ไป ซึ่ง มันไม่ถูกต้องถูกปะมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วคือเหมือนกับว่าการที่เขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะมีต้นแบบอยู่อยากลดหุ่นเงี้ยอุ้ยเห็นคนอื่นลดหุ่นเนี่ยโอ้3 เดือนหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่รู้ไงเขาไม่สนใจว่า background ของคนเหล่านั้นที่เขาสำเร็จที่เขาดูเป็นแบบอย่างก่อนที่เขาจะสำเร็จอ่ะไอ้เหี้ยเขาก็ต้องผ่านจุดแบบนี้มาก่อนอยู่แล้วต้องผ่านจุดที่แบบ ผิดหวังแล้วก็อยู่กับความยากลำบากแต่เขาฝืนทำจนมาสำเร็จไงไอ้คนเหล่านี้คือคนที่แบบว่า มันอยู่ top อ่ะเป็นคน top top ที่สำเร็จอ่ะคือคนที่สำเร็จก็คือคน top top ที่ฝืนตัวเองได้ มากกว่าคนทั่วไปถูกปะซึ่งไอ้คนที่ยอมแพ้เนี่ยคือดูแค่เปลือกของคนเหล่านี้คนที่สำเร็จเนี่ยดูแค่เปลือกว่าเขาสำเร็จกับ วงการนี้แล้วเขาได้ดีไม่ดียังไงอยากเป็นบ้างไปทำตาม แล้วพอทำตาม รู้สึกว่าทำไปแป๊บหนึ่งทำได้แบบว่าเหมือนลงแรงไปเยอะในระยะสั้นแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ผลลัพธ์เท่าที่เราคาดหวังไว้ที่เราเห็นในต้นแบบก็ล้มเลิกไปคือมึงก็ต้องทำให้มากกว่านี้ดิ มึงก็ต้องทำให้เยอะกว่านี้มึงเห็นคนที่เขาสำเร็จไหมเขาอาจจะใช้เวลาสัก3 ปีมึงทำไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเขาก่อนแล้วมึงค่อยบ่นว่ามันยาก มึงเนี่ยมึงทำแป๊บเดียวแล้วมึงก็เลิกไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีแรงฮึด ไม่มีแบบว่าไม่มีกำลังใจในการทำท้อขี้เกียจมึงเอาชนะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้อะทำไมวะ มันยากใช่มันยากแต่ถ้าปากมึงอ่ะ บอกว่าอยากดีขึ้นทำไมมึงไม่เห็นคุณค่าในตัวเองที่จะทำมันให้สำเร็จวะ มึงเลือกที่จะยอมมึงเลือกที่จะสบายกับความยอมแพ้มึงยอมแพ้แล้วมึงก็ไปนอนสบายไปนอนปลอบใจตัวเองหาคำปลอบใจตัวเองมาอย่าหาอย่างอื่นทำเพราะคิดว่าไม่น่าจะเหมือนกัน ไม่น่าจะสำเร็จได้อย่างเงี้ย มึงไม่เวทนาตัวเองบ้างเหรอวะ ควรนะควรที่จะเวทนาตัวเองนะ บางทีอ่ะ เรามัวแต่มองหาสิ่งที่มันเราอยากทำอยากเป็นแต่จริงๆแล้วอ่ะ เราอ่ะ ทำสักอย่างหนึ่งให้ดีก่อนก็ได้นะอย่างผมเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะว่าอยากทำหลายอย่างมากเลยทำนู่นไอสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมก็เคยเป็นนะอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่เยอะมากเลยแล้วก็รู้ จนปีที่แล้วก็มาคิดได้จริงๆนะ จริงๆคิดได้ก่อนนั้นก็คือ2ปีที่แล้ว คือ2-3 ปีที่แล้วเป็นช่วงที่หวาเวมากชีวิตผมอะหวาเวสุดๆเลยแล้วพอ มา2ปี2ปีถัดมาไอ้ปีหนึ่งถัดมา2ปีที่แล้ว1ปีถัดมา คิดได้ว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่เราทำมาตลอดเวลาก็คือเพลงดนตรีกับ TikTok คอนเทนต์เนี่ยจริงๆเราทำสิ่งนี้มานานแล้วนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำไอ้2อย่างเนี้ยให้สำเร็จก่อนไหม แล้วเราค่อยไปทำอย่างอื่น พอมานั่งคิดแล้วก็จริงนะสิ่งนี้เราทำมานานแล้วแล้วมันก็มี เหมือนเป็นต้นทุนระดับหนึ่งเพื่อให้เราต่อยอดอยู่แล้วอะเราไม่จำเป็นจะต้องไปดิ้นรนหาทำอย่างอื่นอะหรือสิ่งใหม่ที่ผมทำเนี่ย มันไม่จำเป็นว่าจะต้องรอ timing ที่ดีรอจังหวะที่ดีรอมีเงินมีต้นทุนมีคน support ไม่จำเป็นนะผมก็ทำเลยนะ พอทำไปแล้วเนี่ย มันจะทำได้สักระยะหนึ่งแล้วมันจะความรู้สึกว่าเริ่มท้อแล้ว อย่างผมเนี่ยทำ TikTok เนี่ยมันจะมีช่วงที่ทำ TikTok แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนดูกูน้อยจังวะเนี่ยแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมยอมแพ้ไปแล้วนะไม่ทำละเหนื่อยแต่ตอนเนี้ยผมคิดได้ว่า น้อยแล้วไงวะ กูก็ต้องทำอีกดิถ้าน้อยแสดงว่าคนแม่งไม่ดูกูเว้ย กูไม่น่าสนใจพอเว้ยคนแม่งไม่เห็นกูเว้ย3อย่างนี้งั้นกูทำอีกทำให้แม่งเยอะทำให้แม่งเยอะเยอะมากกว่าขึ้น เยอะมากขึ้นไปอีก ถ้าคลิปกูไม่ดีกูก็ต้องทำให้มันดีขึ้นถ้าคนไม่เห็นกูก็ต้องทำคลิปมันเยอะๆเพื่อให้คนเห็นกูมากขึ้นเพื่อให้คนรู้จักกูมากขึ้นเนี่ย มันต้องทำอย่างนี้อ่ะถูกป่ะแล้วพอผมทำอย่างนี้มาจริงๆนะทั้งเรื่อง TikTok ทั้งเรื่องเพลงนะโอ้โหว่ะเหมือนเราผ่านก้าวนรกมาได้แล้วก้าวหนึ่งก้าวหนึ่งนะแล้วรู้สึกว่าแม่งดีเว้ยจริงๆนั่นน่ะคืออันนี้คือเหมือนแบบเป็นกำแพง เหมือนเป็นจุดหนึ่งเนี่ยที่ทุกคนถามหาว่าถ้าผมอยากจะสำเร็จเนี่ยผมไม่ต้องทำยังไง คัมภีร์เทพเจ้าพระเยซูพระอัลเลาะห์พระ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่คนต้องการเนี่ยคือตรงนี้ คือ มึงทำมาปั๊บระยะสั้นปั๊บอันนี้คือระยะยาวนะระยะสั้นปุ๊บนี่ระยะมันจะติดอยู่ตรงนี้แล้วมันจะมีกำแพงมันจะมีกำแพงเยอะเลยแต่อันนี้กำแพงด่านแรกก่อนติดกำแพงด่านแรกบางคนอาจจะผ่านไม่ได้มันจะเป็นกำแพง1 2เนี่ยประมาณเนี้ยติดกำแพงเนี้ยแล้วคนมันก็ยอมแพ้ส่วนมากคนจะยอมแพ้พอยอมแพ้ปุ๊บมึงก็จะไปวนมึงก็จะกลับไปเริ่มใหม่การเริ่มใหม่เนี่ยยากเสมอยากตรงที่ว่ามึงจะต้องสร้างอะไรหลายๆอย่างอะไรหลายๆอย่างใหม่ พอเริ่มใหม่ปุ๊บ ยอมแพ้เริ่มใหม่ ยอมแพ้เริ่มใหม่ก็ติดอยู่อย่างเงี้ย แต่ คัมภีร์เทพเจ้าที่มึงถามหาเนี่ยคือ พอเริ่มปุ๊บติด พอติดปุ๊บมึงฝืนใจตอนเนี้ยเป็นช่วงยากลำบากฝืนใจค่อยมาค่อยมาปุ๊บติดกำแพงอาจจะติดกำแพงนะติดกำแพงปุ๊บ ฝืนใจอีก เฉยแม่ง กูต้องทำให้ได้ฝืนใจไปอีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บฝืนใจติดกำแพงที่3ปุ๊บ เอาไว้ ผ่านมาแล้วเอาอีก ไปเรื่อยๆ เนี่ยแหละ มึงจะต้องฝืนใจให้ได้มึงจะต้องมีวินัยทำให้ได้หลักๆเลยคือมึงต้องฝืนใจให้ได้นะครับ นี่คือคีย์หลักของ ทุกอย่างเทพเจ้าที่มึงถามหาเนี่ยคืออันนี้แหละมึงต้องฝืนใจให้ได้ถ้ามึงเจอความผิดหวังกับสิ่งที่มึงทำมึงเจอผลลัพธ์ที่มันไม่ตรงใจในระยะสั้น ในระยะแรกที่มึงทำเนี่ยมึงก็ต้องฝืนใจทำต่อไปให้ได้ ไม่ต้องโทษคนอื่นไม่ต้องโทษ คนอื่นว่าเขาทำดีกว่าเพราะเขามีต้นทุนหรือเขามีโอกาสมากกว่าเขามีเงินมากกว่าไม่ต้องไปโทษคนอื่นมึงโทษตัวเองเหอะมึงทำให้มันดีเนี่ย และ New Year New Me เนี่ยมันจะเป็นของมึงสักทีนะครับ ไม่ต้องไปนั่งตั้งเป้าหมายใหม่ละ ทำให้มันได้ทีนะคลิปนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นความอัดอั้นของผมระดับหนึ่งนะที่เห็น คนรอบข้างของผมอะเป็นแบบนี้ซะเยอะนะครับค่อนข้างรู้สึกแย่เหมือนกันนะที่คนรอบข้างของเราเนี่ย ส่วนมากไม่ใช่ทุกคนนะคนดีๆก็มีนะครับในชีวิตผมอะแต่ส่วนมากจะเป็นแบบนี้กันผมก็รู้สึกว่าคือผมก็ไม่ได้ไป toxic อะไรกับคนเหล่านั้นหรอกไม่ได้ไปคิดร้ายอะไรหรอกแต่รู้สึกว่า เฮ้ยเฮียมึงทำอีกดิอยากให้กำลังใจแต่ว่าไม่ใช่การปลอบใจอยากให้กำลังใจมึงทำอีกสิมึงทำให้มันสำเร็จสิแค่นั้นเองนะครับ Happy New Year นะฮะก็ ขอให้ชีวิตที่คิดไว้ว่าอยากจะเป็นอยากจะทำทำไม่ได้สักทีนะครับทำมันเถอะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องสำเร็จภายในปีนี้นะปีหน้าอีกปีนึง2ปีก็ได้แต่ว่า ระหว่างทางที่มึงเดินทางไปเนี่ยคือเป้าหมายมึงอาจจะใช้เวลาความจริงเป้าหมายมึงอาจจะใช้เวลาสัก5ปีอ่ะ5ปีนี่คือ success สุดๆเลยแต่ มึงไม่จำเป็นว่าจะต้องสำเร็จภายในปีแรก2ปีแรก3ปีแรกไม่จำเป็นแต่ว่า ระหว่างทางที่เดินทางไปเนี่ยมันก็ต้องมี ผลประโยชน์ผลตอบรับผลลัพธ์อะไรที่มันแบบเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆทำให้เรารู้สึกว่า มันค่อยๆมีแรงบันดาลใจในการทำต่อไปไว้เพราะว่าสิ่งที่เราทำมันเห็นผลไปทีละนิดทีละนิดมันไม่จำเป็นว่าปีเดียวแม่งสำเร็จเลยอะไรเงี้ยมันไม่มีหรอกนะครับงั้นทุกคนแม่งก็ ทุกคนแม่งก็สำเร็จหมดนะครับมันก็จะไม่มีคนพิเศษไม่มีคนที่อยู่บนท็อปไม่มีคนขี้เกียจนะฮะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอให้ทุกคนฟังไว้เป็น อุทาหรณ์เตือนใจแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ฟังมาถึงตอนนี้นะก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ